อ้าวสวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ผมชื่อชื่อเล่นชื่อตุ๊ครับส่วนมากเขาจะเรียกช่างตุ๊
ชื่อเล่น ช่างตุ๊อ่า
ครับ
ช่างตุ๊ ช่างตุ๊
ครับ
ช่างตุ๊เป็นช่างเกี่ยวกับด้านไหนครับพี่
รับ รับเหมาต่อเติมโครงสร้างแลนด์สเคปอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋ออ๋อดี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 
ครับผม ครับ
เอาละพี่ตุ๊อยากให้ผมช่วยเรื่องอะไรร่างกายอ่ะ คือต้องบอกพี่ตุ๊ก่อนนะ ก่อนอื่นผมขออนุญาตลงคลิป
ครับ
พี่ตุ๊กับแฟนพี่ พี่ชื่ออะไรนะ
สุครับ
พี่สุ อ่า ขออนุญาตพี่ตุ๊กับพี่สุลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ
ครับ
ผมขออนุญาตไม่ลบหน้าไม่เบลอหน้าไม่อะไรทั้งนั้นโอเคนะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้รวยๆทั้งคู่ ทั้งพี่ตุ๊พี่สุนะ
ครับ
เพราะเขาเรียกผมว่าหมอเทวดา
ครับ
ผมไม่ใช่หมอ ผมไม่ใช่เทวดา
ครับ
ผมเป็นคนธรรมดานี่แหละนะ
ครับ
ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้พี่ตุ๊ อันนี้จะให้ทำคนเดียวหรือพี่สุด้วย
สูตรด้วยนะ
แล้วแต่ อ้าวพี่ตุ๊ไปก่อนเลย คนแรกก่อนเลย
ครับ
เป็นตรงไหน เจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน ผมไม่ใช่หมอนะ
ครับ
ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวร ผมจะเอา ขวานฟ้า อันนี้เขาเรียกขวานฟ้า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม น่าจะพันสอง สองพันสี่ร้อยกว่าๆนี่แหละ นะ สองพันสี่ร้อยกว่าๆนั่นแหละ รุ่นแรก หลวงพ่อกวยท่านสักยันต์ตุ๊กตาไว้แล้ว นะ เอามาทำพิธี แตะๆให้ เพื่อเป็นสิริมงคล โอเคนะ เจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน
มันจะชาตั้งแต่น่องขึ้นมาถึงตรงตรงต้นคอเนี่ยฝั่งขวาครับผม
ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ
ครับมันจะมีถ้าถ้า
ตอนนี้รู้สึกชาตรงน่อง
ครับผม
แล้วก็คือครึ่งซีก
อ่าครับประมาณ
เหมือนอัมพฤกษ์ครึ่งซีกประมาณนั้น
ครับผม ครับ
ฝั่งขวาหมดเลย
ครับ
แล้วไปทำอะไรมา
อ่าผมนั่งขับรถบ่อยขับรถตลอดครับ
อ่า
ทั้งวันมันมันไม่รู้ว่ามันกดเส้นประสาทหรือเปล่าแต่ว่าที่
ไปหาคุณหมอมายัง
อ่าไปหาคุณหมอเอ็มเอ็ม
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
อาร์ ไอมามันกระดูกตรงนี้มันมันเคลื่อน
ไปเอ็มอาร์ ไอ มาแล้ว
อ่าครับ
ท่านบอกว่ากระดูกเคลื่อน
เคลื่อนทับเส้นประสาทตรงท้ายทอยครับ
เออ
ครับ
โอเค แล้ววิธีการท่านบอกว่ายังไง
ก็ให้กินยาแล้วก็กายภาพบำบัด
เป็นมากี่ปีแล้ว
อ่าเพิ่งเป็นเมื่อต้นต้นไอ้ปลายปลายปีปลายปี
ต้นปลายปี
ที่แล้วครับ
ปลายปี
ประมาณอ่าประมาณพฤศจิกาครับ
อืม
ประมาณนั้นแหละ
แล้วหายยังกินยาแล้ว
ตอนนี้ ก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ร้อยมันกลับมาชาเป็นบางช่วงบางช่วง
กลับมาชาย
เลอ
ครับ
สรุปแล้วหายยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่หาย
พูดพูดง่ายๆก็ยังครับ
อ๋อ ท่านก็ ท่านก็ช่วยแล้วคุณหมอท่านก็ช่วยแล้วระดับหนึ่งนะ
ก็ไม่ไม่ร้อยครับ ครับผม ครับ
ผมจะช่วยทางการอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเราช่วยฟรีอยู่แล้ว
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการขับรถนานๆถ้าติดไฟแดงมันจะเวียนหัวเหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับประมาณนี้ครับผม
อ่าว่าไง อืม อ๋อโอเคโอเค อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปเถิบข้างหน้าหน่อย ผมขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
อ่าครับได้ครับ
ผมจะเอาขวานฟ้าน่ารัก <laughs> มาทำพิธีให้
ครับ
เออ ไปดูหนังไหมเรื่องขวานฟ้า อะ
ดูครับดู
นี่ปีเดียวกันนะ
ติดติดเลยครับ
พี่พี่ชื่อพี่อะไรนะ
ช่างตู้ครับ
ช่างตุ๊เป็นหัวหน้าช่าง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นผู้รับเหมา
เออ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ใครเขาอยากจะมาให้ ช่างตุ๊ใช่ไหม
ครับ
หัวหน้าผู้รับเหมาใช่ไหม
ครับ
เออกับพี่สุ ไปรับเหมานี่ลงคลิปไปแล้ว ทั่วโลกเลย อ่ะ ขวานฟ้าน่ารัก ขวานฟ้าน่ารัก อ้าวเดินเลยลุกเลย ถ้ามันหายโล่งทั้งตัวแล้วไม่ต้องไปคิดมากเลยนะ
ครับผม
เดินดู เป็นไง ถ้ามันหายเจ็บหายปวดหายชาแล้ว ไม่ต้องสงสัย
ครับ
มันคือวิชาอาคมล้วนๆรู้จักไหมวิชาอาคมอ่ะ
ครับ
เอออ่ะเป็นไง ตอนนี้ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบครับ
อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบอะไรนะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะบอกให้ เขาเรียกโดนลมเพลลมพัด คุณใสนั่นแหละเข้าใจความหมายไหม
ครับ
คุณใสลมเพลลมพัดก็ ไปทำบุญเรื่อยๆกันแล้วกัน
ครับ
ให้มันครบสักสามพันอ่ะทำทีละร้อย ทีละร้อยทีละร้อย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
วันหนึ่งก็ไปทำวัดไหนก็ได้
ครับ
ทำสักหย่อนสักร้อยเงินเข้าอีกก็ไปหย่อนเรื่อยๆแล้วจดไว้
ครับ
อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทำให้ครบสามพันนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อ้าวโชคดีนะ
ครับ ขอบคุณครับ